ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง ก็ได้เรียกว่าก็เรียกได้ว่านะครับ เป็นการพบกันอย่างเป็นทางการครั้งแรกเลยทีเดียว เพราะว่าเราหยุดงานไปถึง ห้า วันนะครับ แล้วก็วันนี้วันอังคารที่ สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองก็วันหยุดที่ผ่านมานะก็หลายๆท่านก็เรียกได้ว่ามีประสบการณ์ต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผิดหวยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำงานต่อไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ย ลูกค้าที่นัดจองนะครับ นัดดูรถแล้วก็ทำขายเพื่อที่จะไปส่งรถวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เพราะว่า ยี่สิบเอ็ด เนี่ยพี่ต่ายก็ ตอนคืนก็ต้องเดินทางนะครับไปฮ่องกง <laughs> อีเวนต์เยอะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราไปเช็คดูก่อนนะครับว่ารถแต่ละคันที่จอดอยู่เนี่ยมีรุ่นไหนกันบ้างนะ จะได้รีบตามว่ามีรถของลูกค้าของเรามาหรือเปล่า คันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวเกรด แซด เก้าแสนเจ็ดพัน บาทสีบรอนซ์เงินซึ่งนะครับจอดอยู่ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วนั่นเอง แล้วทีนี้ด้วยความเนี่ยที่เขาจอดมา ห้า วันเต็มนะทุกคนไม่มีใครเช็ด มันก็จะมีฝุ่นนิดนึงแหละ วันนี้เช็คเวรเช็ดรถแล้วนะครับ ก็จะเป็นของพี่พิชิตนั่นเอง เราก็ต้องช่วยเขาเช็ดนะ <laughs> เพราะมันฝุ่นเยอะเกิน คันนี้นะครับเป็นตัวเกรดเริ่มต้นของรถยกสูงที่เป็นรุ่นแคปนั่นเอง Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ยกสูงเริ่มต้นนะครับของเกรด สี่ ประตูยกยกสูงนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ แปดแสนสี่หมื่น บาท เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ต่างกันอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะทุกคน ระหว่างแคปกับ สี่ ประตู รุ่นนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวท็อปสุดของเกียร์ธรรมดาที่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ แล้วนั่นก็คือเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แซด พี นะครับ สีขาวมุกโดรไมต์คันนี้ เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทบุญโฮมนะครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องเอาไปล้างเลย เสียลดราคาล้านหมด มันขี้แบบไม่เกรงใจเลยเนี่ย ดูดูโอ้ ปกติตรงนี้มันไม่มีนะ ตัวนี้มันจะไม่มีนะทุกคน แต่เราอาจจะไม่อยู่หลายวันคนไม่อยู่ไง มันก็เลยนั่น โอ้โห หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท <laughs> เดี๋ยวต้องเอาไปล้างวันนี้ เดี๋ยวต้องเอาไปล้าง โอ้ แล้วก็ที่บ่นกันมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องค่าไฟนั่นเอง เฮ้ย มันแพงจริงๆ มันแพงเท่าตัวเลยนะ อย่างบางคนเคยจ่ายพันหนึ่งก็สองพันห้า อย่างของพี่ต่ายเองเนี่ยนะครับ ก็โดนไป สามพันหกร้อย บาท <laughs> ไม่ได้ว่ารวยนะ แต่มันจำเป็นต้องใช้ เพราะว่า อ่า หยุดสงกรานต์ใช่ไหมน้องเขาก็กลับมาจากชลบุรี ก็จะไปเที่ยว ตอนแรกเราคิดว่ามันจะไปนอนโรงแรมเว้ย <laughs> มันก็หัวไวเหมือนกัน ไม่ นอนโรงแรมแม่งเดี๋ยวต้องเสียตังค่าโรงแรม มามานอนบ้านเราเว้ย แล้วก็เปิดแอร์ <laughs> แค่นั้นแหละ เพราะปกติของพี่ต่ายใช้อยู่มัน สองพัน อะไรอย่างเงี้ยครับ คือแอร์ก็จะมีด้านนอกด้านในในห้องอีกห้องนึง ก็จะแค่นั้น หลักๆแล้วเวลา ดูหนังดูอะไรอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกใช่ไหมเราก็จะเปิดแอร์ตัวใหญ่ แล้วข้างไอ้ห้องนึงที่ไม่ได้มีแอร์เหมือนกันอ่ะแล้วก็มีแอร์แต่เราไม่เปิดไงเราก็ เปิดประตูไว้ ให้แอร์มันเข้าไปมันก็ไม่ร้อนก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่ารอบนี้ก็น่าจะจริงๆแหละบ่นกันทุกคน เมื่อกี้เดินผ่านโรงซ่อมนะ ฝุ่นเยอะมาก <laughs> ห้าวัน วันนี้คาดว่าเลยเอาจริงๆไม่ไม่คาดว่าฟันธงเลยลูกค้าเข้าโชว์รูมเยอะแน่นอนจริงๆมันหยุดมันอั้นหลายวันไง ลูกค้าถึงพี่ต่ายจะหยุดนะครับแต่ว่า ลูกค้าที่ถามเรื่องทางเพจทางอะไรเราก็ตอบนะตอบ เรียกได้ว่ายกไปด้วยตอบไปด้วย <laughs> อ่ะมาถึงกันละ มันมีรถมาเพิ่มก่อนไหมเพราะว่าที่อื่นเขาก็เริ่มส่งรถกันแล้วซึ่งมีคันหนึ่งไงครับที่ลูกค้าที่อยู่สุรินทร์อันนี้พี่ต่ายเดี๋ยวต้องรีบตามรถให้ลูกค้า มันได้รถแล้วนะทุกคนแต่ว่ารถอ่ะมันจอดอยู่เกตเวย์เว้ยแล้วทีนี้ <laughs> มันไม่มีรถที่จะขนมาก็ต้องมาไล่ดูแหละวันนี้พรุ่งนี้จะถึงไหมลูกน้องพอน้องจะมาจ่ายเงินยี่สิบแล้วก็เอาไปส่งบ้าน จอดอยู่ตรงนี้นะครับ Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ขาวมุกโดโรไมต์นะครับคันนี้ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z มีลูกค้าโทรมาถามเมื่อวานนะครับท็อปสุดท็อปสุดของสี่ประตูเตี้ยมันก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองนะ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท นี่ก็จะเป็นตัวนี้ อืมเห็นแค่ดู อ่ามันจะมีแผ่นสติกเกอร์ตัวนึงที่เป็นแม่สีอ่ะเจ้าตัวเทาแลมโบนะมันใช้แม่มันใช้เบอร์สีห้าแปดแปดนะทุกคนเผื่อเผื่อเผื่อมีใครถามห้าแปดแปดนะเบอร์สีของเทาแลมโบ เพราะมันจะมีรถคันหนึ่งที่แต่งนะครับแล้วก็ต้องใช้เบอร์สีแต่ก่อนมันจะมีเทียบสีเอาใช่ไหม ศูนย์แปดสาม คันนี้นะครับเป็นเฮ้ย แอล ดี เอ ตัว แอล ดี เอ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทสีดำเราเคยดูกันหรือยังนะสีดำ เดี๋ยวพี่ต่ายนั่นมาให้ดู รถเครนนะครับตามภาษาที่เคยเรียกสมัยเด็กๆหรือว่ารถเฮียบเจ้ารถเฮียบนั่นเองคันนั้นก็จะเป็นของเซลแคทคันนี้ แอล ดี เอ นะเราดูไปแล้ว เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท อยากเห็นตัว Z Auto ขาวมุกอะ เฮ้ย แซด พี เว้ย เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน แซด พี อีกแล้วอยากได้คันที่มาจอดโคราชอะเพราะว่ามันจะมีคันนึงที่ต้องลงสำนักงานใหญ่เพราะว่าเขาแต่งด้วย แปดแสน แปดแสนอะไร แปดแสนสองหมื่นสี่พันไหมคันนี้ X Series ตัวเกรด Z เก้าแสนเจ็ดพัน บาท ของใครกันนะเจ้าตัวสี่ประตูแต่ของพี่ต่ายอยากได้ตัวแคปมากกว่าเพราะแคปลูกค้าสั่ง คันนี้ที่เราถามนะครับมันจะเป็นเจ้าตัวสีบรอนซ์เงินนั่นเองมันจะไม่เหมือนกับเจ้าตัวสีเทานะซึ่งปัจจุบันนะครับรถปิกอัพใช้เนี่ยมันจะมีแค่เทาเดียวก็คือเจ้าเทาแรมโบตัวนี้มันไม่มีเทาเข้มมากไปกว่านี้แล้วส่วนหลายๆท่านที่เข้าใจว่าเฮ้ยไอ้คันนี้มันเป็นเทาเหมือนกันเอาจริงแยกเป็นความเข้าใจละกันเป็นเจ้าตัวเงินอาร์กติกหรือว่าสีบรอนซ์เงินตัวนี้เป็นตัวเทาเทาแรมโบ สีบรอนซ์เงินเอาจะได้เข้าใจง่ายๆไอ้พอสองเนี่ยมันก็ยังดันเหมือนกันอีก แต่ว่าจดทะเบียนทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับเจ้าสองคันนี้จดทะเบียน ในเล่มมันจะขึ้นเป็นสีเทาทั้งคู่นะ แม้ว่ารถคุณจะเป็นสีทองก็ช่างจดทะเบียนมันจะเป็นสีเทา อีกหนึ่งคันนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว แอล ดี เอ นั่นเอ้ยไม่ใช่ แอล ดี เอ สิ ดูแต่แม็กมันไงคันนี้ก็คือเจ้าตัว Mu X Grade Active นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเอง คันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว X Series X Series X Series หาดูหรอโอ้แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทุกคน เดี๋ยวเรามาส่องคันนี้กันก่อน เฮ้ยเฮ้ยออโต้ทุกคนออโต้ออโต้ <laughs> อ่ะเราเริ่มมีความหวังแล้วนะครับสำหรับคันนี้ไปส่งวันที่ยี่สิบไปเช็คกันดูว่ามันใช่ของเราหรือไม่ และคันนี้นะครับก็คันนี้ต้องไปส่งจักราชนะครับก็เดี๋ยวคาดว่าพี่ต่ายต้องรีบไปก่อนที่ เราจะหยุดไม่ใช่คำว่าเราสิคือเหมือนเหมือนก่อนที่พี่ต่ายจะไปฮ่องกงอ่ะ คันนี้นะครับมันก็คือเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แซด พี สีบรอนซ์เงินนะครับ เก้าแสนแปดหมื่น บาทถ้วน เอ้ยไหนดูหน่อยเขาบอกมันจะมีเบอร์แม่สีถ้ารถที่ติดมามันจะมีเบอร์แม่สีของเขา เขาเลย ไหนเนาะ ไหนแม่สีมันตรงไหน อืมนะช่างเถอะ โอเคก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยววันนี้พี่ต่ายต้องรีบทำเอกสารให้เสร็จเพราะว่างานมันจนเข้ามาแล้วนะเออมันจนมันจน <laughs> มันยุ่งนั่นแหละก็มีอะไรก็สอบถามมานะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่นัดไว้วันนี้ก็ทั้งจากชุมพวงนะครับแล้วก็จากต่างอำเภอก็ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอวันนี้วิ่งไปวิ่งมาที่โชว์รูมนี่แหละโอเคสวัสดีครับ ร้อนแต่เช้า